สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ดูโชคลาภ 16 สิงหาคม 2565 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ก็คลิปนี้ครับเช่นเดิมครับ ขาวละออเลือกคุณภาพเลือกขาวละออ คลิปนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยนะครับอิมมินีท็อป 2,000 แล้วก็อาลิเซีย 5,000 นะกระเทียมสกัดชนิดเม็ดเคลือบพิเศษปลดปล่อยสารออกฤทธิ์ที่ลำไส้เล็กดูดซึมอะลิซินได้ดีซึ่งการดูดซึมเนี่ยทำให้อย่างแรกเลยคือไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นนะกระเทียมเนี่ยนะคือสกัดมาแล้วนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นของกระเทียมเลยถ้าท่านรับประทานเข้าไปนะครับ ผลวิจัยของกระเทียมเนี่ยดีมากมายนะครับยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา มีฤทธิ์ขับพยาธิลดปริมาณไขมันในเลือดลดความดันโลหิตสูงอันนี้ปัญหาสำคัญเลยนะครับต้านการจับตัวของเกล็ดเลือดนะครับก็ดีต่อระบบเลือดและระบบร่างกายของเรานะครับสำหรับอิมินีท็อปและอาริเซีย 5,000 นะ แล้วก็ช่องทางการจำหน่ายเช่นเดิมครับขาวละออช็อปนะเข้าไปได้ Lazada Mall Shopee JD Central add ไลน์ขาวละออเนี่ย add ไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับขาวละออเภสัช Facebook แล้วก็ขาวละออ .com เว็บไซต์อย่างเป็นทางการนะครับขาวละออเลือกคุณภาพเลือกขาวละออครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ วันที่ 16 สิงหาคมเป็นวันอังคารนะครับวันอังคารบริวารอายุเดชสีดาวพฤหัสเป็นสีเป็นไง แล้วดาวพฤหัสเป็นยังไงครับเป็นเกษตร เป็นเกษตรนะเล็งลัคนา ดาวพระจันทร์นั้นหนาคือดาวเจ้าเรือนลาภะ พฤหัสจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมียมิให้พักต้องเสียขันหมากมั่นหมายความว่าอะไรที่มันยากๆมันจะได้ง่ายๆได้ฟรีๆได้แบบฟลุกๆนะ ชัดเจนนะดาวเจ้าเรือนลาภะนะไปอยู่ที่ราศีมีนเล็งลัคนาเนี่ยเห็นไหม สวยงามและพฤหัสจันทร์ก็เป็นคู่ธาตุกันนะเป็นคู่ธาตุกันและดาวพฤหัสก็เป็นเกษตร ดาวสีเป็นเกษตรนะถือว่ามีความชัดเจนในเรื่องโชคลาภครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระพุธ พุธอยู่วินาศ นะเป็นทั้งมหาจักรเป็นทั้งอุจจวิราชเป็นทั้งราชาโชคและเป็นไงล่ะ1 สิงหาเป็นไงล่ะพุธทั้งบนทั้งล่างเลยเห็นไหมดูดีเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีกันนะพุธวินาศแต่เขาเป็นมหาจักรไง แล้วก็ราชาโชคด้วยนะครับซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่ดีมากๆนะครับ ดาวการเงินคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นไงครับ ราชาโชคอีกแล้วเห็นไหม ราชาโชคอีกแล้ว และอยู่ในเรือนลาภะ กระดุมพระลาภะลาภะเล็งลัก เห็นไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งที่ดีนะเรียกว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีเป็นโยกที่ดีของดวงชะตาคำว่าโยกก็คืออยู่ในมุมที่ดีนะดาวการเงินไปอยู่ในเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนลาภะเล็งลักดาวเจ้าเรือน ปัตตนิก็เป็นเกษตรเนี่ยเห็นไหมพฤหัสจันทร์อยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุดิน ไปอาศัยอยู่ในธาตุน้ำดินกับน้ำส่งเสริมกัน แล้วชาวลัคนาราศีกันก็คือลัคนาราศีธาตุดิน นะดาวคู่ธาตุดินเล็งลัคนาธาตุดิน มาจากธาตุน้ำอย่างเงี้ยดินดำน้ำชุ่มดินกับน้ำมันส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะพระจันทร์เจอพฤหัสนี่ก็ถือว่าเป็นจังหวะของโชคลาภ ดาวอาทิตย์ อยู่ในเรือนลาภะอันนี้ก็คือยังตำแหน่งดีเป็นมหาจักรแต่พอสังเกตดีๆดาวอาทิตย์เป็นไงครับ ไต่เส้นแล้ว เพราะเขาจะย้ายวันที่17ฉะนั้นวันที่16เนี่ยเป็นไงออกอาการ นะออกอาการ ย้ายเข้ามาจากภพลาภะเข้าสู่วินาศ อ้าววินาศก็เจ๊งดิอาจารย์ไม่เจ๊งนะเพราะอะไรเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนราศีสิงห์ เป็นเจ้าของบ้านราศีสิงห์เขาเข้าบ้านตัวเอง เขาไม่ได้วินาศกับใครนะดาวอาทิตย์โคจรเข้าอย่างเงี้ย ต้องบอกไว้ก่อนว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวมีอาการคือเขาจะย้ายในช่วงวันเวลาที่เรา ต้องประสงค์ไง เขาย้ายวันที่17ก็จริงแต่ดาวที่เป็นดาวเรียกว่าดาวรายเดือนฉะนั้น ก่อนหน้า1วัน แล้วก็ ล้ำไปอีก1วันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันอยู่ในระยะของการ ทำการคือมีเขาเรียกว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมีอาการก็คือจะขยับย้ายราศีแล้วเขาย้ายเนี่ยเขาย้ายเข้าบ้านตัวเอง ได้ตำแหน่งดีจากมหาจักรมาเป็นเกษตราธิบดีฉะนั้นดาวอาทิตย์เนี่ยจะไปมองว่าเข้าวินาศและเสียหายไม่ใช่ ดาววินาศเป็นเกษตรเนี่ยก็ถือว่าไอ้ความเสียหายความเจ๊งความพินาศทั้งหลายเนี่ยมันจบ ให้มองอย่างนี้นะครับและทิศทางดูดีเลยดาวการเงินอยู่เรือนลาภะ นะ ดาวพฤหัสดาวพระจันทร์เนี่ยเล็งลัคนาสวยงามนะครับถือว่าสวยงามเพราะพฤหัสเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะดาวพฤหัสเป็นดาวสีของวันไงฉะนั้นก็ชัดเจนอ่ะเลข5มาเด่นเลข5มาดีเลข5มาสวย พระอาทิตย์ก็ดูดีไปด้วยนะเพราะอะไรวันอังคารบริวารอายุเดชสีอันนี้เป็นมนตรี สีกับมนตรีเนี่ยเป็นดาวที่ดีในดวงชะตา นะของวันนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีพบกับความ ดีงามความสำเร็จ และอาทิตย์ก็เป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสด้วยนะครับ <coughs> ขออภัย นะฉะนั้นก็ พฤหัสอาทิตย์ดูดีครับพระจันทร์ดูดีครับ นะ1 2 5นะจันทร์คุรุสุริยา สวยงามนะครับตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ค่อนข้าง ใช้ได้เลยอาทิตย์ก็เป็นมหาจักรพฤหัสก็เป็นเกษตรนะพระจันทร์ก็อยู่เรือนพฤหัส สวยงามนะครับก็ จับคู่ได้5 2 5 1ดาวศุกร์เป็นไงดาวศุกร์ทิ้งไม่ได้เลยครับดาวการเงิน เห็นไหมสวยงามดาวการเงิน ดาวพุธล่ะดาวพุธก็ใช้ได้ นะ แล้วก็ ดาวเสาร์ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะตำแหน่งปุตตะก็แปลว่าการเสี่ยงโชคและดาวเสาร์ก็มีตำแหน่งเป็นเกษตรเข้มแข็งดีด้วยนะคราวที่แล้วเนี่ยเชียร์ดาวเสาร์แต่ดาวเสาร์ แพรมมานิดเดียวนะไม่ได้อยู่ในชุดหลักนะแต่ก็ดาวพุธก็มาเพราะว่าเน้นคราวที่แล้วเนี่ย1 สิงหาเนี่ยเน้นไปเสาร์กับพุธนะแล้วพุธมาแทนมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะงั้นพุธจังหวะนี้ก็ยังมีโอกาสดีอยู่นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ก็ตัวของท่านเองก็เป็นดาวพุธอยู่แล้วฉะนั้นก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับแต่ดาวพุธเนี่ยจะเด่นชัดเจนมากๆหลังวันที่20 สิงหาครับ นะฉะนั้นในช่วงเดือนกันยาเนี่ยพุธดูดีมาอีกรอบแน่ๆนะก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับอ่ะสำหรับเลขก็ประมาณนี้นะ1 2 6 4 5โอ้เป็นดาวสุภเคราะห์ทั้งนั้นเลยนะถือว่าตำแหน่งดี อ่ะทีนี้ดูที่ดวงชาวลัคนาราศีกันย์มีโชคมีลาภไหมก็ต้องบอกว่าชัดเจนเพราะว่าดาวการเงินอยู่เรือนลาภะดาวศุกร์ นะ กระดุมพระลาภะ นะลาภะไปไหนเล็งลักเนี่ยถึงตัวเขาเรียกว่าดาวโชคลาภเนี่ยถึงตัว นะ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีแถมยังอยู่เรือนพฤหัสก็คือเรือนสีของวันซะด้วย ฉะนั้นก็ดึงให้พฤหัสดีไปด้วยถ้าดูเรื่องโชคลาภเรื่องเงินทอง ถือว่าลัคนาราศีกันเนี่ย เต็มร้อยนะเพราะมุมดาวในเรื่องของเงินทองกับมุมโชคลาภน่ะมาดีเลยครับมาโอเค เป็นแต่ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยเหมือนกับเป็นช่วงจังหวะของ คิดอ่านวางแผน กำลังจะเตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมที่จะเปลี่ยนแปลง หรือมีงานใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เพราะว่าดาวประจำตัวของท่านเนี่ยอยู่ในภพวินาศอยู่ แล้วมีตำแหน่งเป็นทั้งมหาจักรเป็นทั้งอุจจวิราชเป็นทั้งราชาโชค คำว่ามหาจักรอย่างที่บอกฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงเป็นจังหวะที่ต้องสู้เป็นจังหวะที่ต้อง action และ action แบบลับๆ action แบบลับๆคืออะไรก็คือการคิดอ่านวิเคราะห์วางแผนนั่นเอง เตรียมการดูทางหนีทีไล่ให้ดีนะหลังวันที่ 20 ดาวพุธจะโคจรทับลัคนาเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นมหาอุดแปลว่าสูงส่ง ฉะนั้นมาแล้วครับ นะมาแล้วครับสำหรับชาวลัคนาราศีกัน แล้วดาวพุธเจอดาวพฤหัสเจอดาวจันทร์เข้าไปเนี่ย จะมีเกณฑ์พิเศษเขาเรียกว่าโชคเทวฤทธิ์ซึ่งเดี๋ยวผมจะขยายให้เพราะว่าเกณฑ์นี้มันจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยานะเดี๋ยวดวงเดือนกันยาเนี่ยมาเต็มแน่เรื่องโชคเทวฤทธิ์นะครับหรืออาจจะเป็นคลิปตะหากแยกไว้ให้เลยก็ได้สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับก็ติดตามแล้วกันนะแต่ทิศทางดวงชะตาดูดีเลยเดี๋ยวปัญหาอะไรต่างๆที่มันคาราคาซังดาวอาทิตย์ย้ายเข้าหลังวันที่17ก็จบแล้วแล้ววันที่20ดาวพุธขยับไล่หนีขึ้นมาทับลัคนาก็สวยเลย นะครับก็ทิศทางของดวงชะตาลัคนาราศีกันเนี่ยดูดีขึ้นเรื่อยๆ <laughs> นี่นะไม่ต้องกลัวนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันตำแหน่งนี้ชัดเจนสวยงามนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังติดตามนะส่วนเรื่องโชคลาภเนี่ยก็ตามที่วงไว้ให้นะเป็นเลขที่มาจากดวงดาวที่ดีในดวงชะตานะครับก็ไว้ให้ท่านพิจารณาแล้วกันส่วนดวงชะตาก็อย่างที่บอกเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องโชคลาภนะ ดูดีดูเด่นเลยลัคนาราศีกันนะครับแล้วก็เรื่องคู่ก็ดีด้วย นะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังติดตามนะครับก่อนจะจากกันไปก็ฝากเรื่องสุขภาพไว้สักนิดนึงนะ สถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ยังน่ากลัวอ้อ ฝากไว้นิดนึง ดาวพฤหัสเป็นสีเนี่ย สีส้มสีเหลืองดาวอาทิตย์เป็นมนตรีสีแดงแรงฤทธิ์นะส้มเหลืองแดงนะ จัดไปในช่วงวันที่16สิงหา เอาฤกษ์เอาชัยบางคนบอกว่าแหมชุดพนักงานชุดบริษัทชุดทำงานมันไม่เอื้อเลยอาจารย์เราก็หาอะไรสีพวกเนี้ย ติดตัวติดตนไว้นะสีกระเป๋า สีเคสโทรศัพท์ อะไรลักษณะแบบนี้นะหรือเป็นผ้าเช็ดหน้าหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย เสริมดวงชะตาไว้แล้วกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันเนาะส้มแดงเหลืองจะนำโชคให้ท่านในวันนั้น ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับชาวลัคนาราศีกันขอให้ประสบผลสำเร็จโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ